สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda สาม นะครับ สองจุดศูนย์ Sport ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็น Minor Change แล้วนะคันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กลางๆฮะ หก ปี หรือว่าจะ สิบสอง งวด รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่ม push start ครับ วิทยุเครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังนะฮะ เบาะเป็นเบาะหนังครับ สภาพสวยใหม่กริบเลยครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกลายงานะฮะ Airbag ABS รถก็ซอกเดิมทุกจุดนะครับ น็อตไม่มีขยับครับ ภายในก็สวยๆเลยครับ พร้อมใช้งาน กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ เครื่องเกียร์ปกติ เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับ กรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ